อ่าสวัสดีครับ อ่า
วันนี้คือรายการ
เงียบไป และนี่คือรายการ Gamer The Pool นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ skin กันนะฮะ
ไอ้เงียบไปดิพ่อ
<laughs> อยากรู้ว่า skin อะไร ไปดู
กันเลย
นี่ ผมจะเริ่ม จากเสื้อก่อนเลยนะครับ
ไอ้ภูมิเงียบดิจะทำให้ข้าหัวเราะ เอ็ดเอ็ดเตโก ต่างหาก
แล้วเจ้าหัวเราะ ใครฉันจะฆ่าเจ้า
เจ้าข้าพ่อข้า
ข้าเนี่ยคือพ่อของเจ้า
no
ไปเล่นทำไม มันเก่าแล้วนะ
มึงมี ลูกข้าคือพ่อเจ้า
No. This is my father. No.
พันยา
นี่เราเป็นอะไรเนี่ย
อ่อน
นี่นี่นี่
ไปแต่งต่อไปไปไปชิวๆ
ก็แต่งอยู่นี่แต่แม่
New layer แล้วก็แต่ง layer หนึ่ง ตอนนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ
เออคุณไม่ได้สอนคุณไม่ได้ถ่ายนี่
ผมถ่ายอยู่
เย้
เอิ่ม เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม
เออ
โปรแกรมอะไรวะ ไอ้ภูมิ
อะไรครับผมอยู่นี่ไม่ต้องเรียกดังกันแหละ
เงียบๆไป อยากตาย
อืม
ลุงเงียบ อาสกา
เออเราต้องใส่รองเท้าให้เขาหน่อยนะฮะ อยากรู้ใครไปดูเองนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ เราเราไม่ต้องใส่รองเท้าเลยครับครับเพราะเขาเดินเท้าเปล่าแล้วเราก็ค่อยเอามีดไปจิ้มเขาให้ตายหาไปเลยครับ
เพชรครับ
ครับ
fuck you ครับ
เย้โดนด่าแล้ว
Fuck skin อะไร
มาไม่ได้เสียงอะไรเราแค่ทำเสียงเบาๆป้า เย้
Fuck yeah
เย้ย
ตรงนี้ เอาเป็นสี เอ่อจะทำ skin ง่ายๆนะฮะ skin ง่ายๆง่ายๆ ต่อไปเป็น อ่า เอ่มตามเป็นสีอะไรวะ
จะไปรู้ไหม
ไม่รู้ถามคุณครับผมพูดคนเดียว
ผมพูดคนเดียวครับ
อ่านะฮะอ่าเอาเป็นสีนี้แล้วกัน
อะไร อะไรครับ
ไม่มีอะไรแล้วพันเย็นดี
น้องยินดีปีอะ
เป็นไรครับ
อะไรใครเป็นอะไร
คุณนี่พูดมากจริงๆเลย
อ้อขอบคุณ
<laughs> นี่อ่า โอเคฮะต่อไปทำผมคุณ นี่ <laughs> เอ่มถ้าใครอยากจะทำ skin เองก็
สามารถคอมเมนต์ได้ทางด้านล่างครับ
แย่งช็อตไปซะแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ย
มีที่เต
เออทำไมไม่ใช้นี้วะเร็วกว่าเยอะเลย
ชีทีโตสุทาอานุโอนามิดานิวา นาชิกาเตฮาเมโนโยโน วาตาชิคาวา อินิโย よにと。
เอา
เตเตนะ นะ เตโนนี
เอ่อมีใครรู้บ้างว่าเขาใส่แขนยาวหรือใส่แขนสั้นครับ
อาราชิ
ไม่รู้นะ
เต โน วา
สักครู่อ่านะครับ
ลา เมื่อหนึ่ง skin เสร็จแล้วทำไมผมต้องขอบคุณด้วย
เอ้ย อ่านะฮะขณะนี้ skin นี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากรู้เป็นไง
skin ชื่อว่า
ไป search กันเลย เออไปเชิญไป search ได้เลย
เปอร์เซ็นต์
นามของเขาคือ
จิบกี้
นะครับอยู่ตรงนี้ โอเค โอ้โห โอเค save ทำการ save โอเค แล้วก็ save ได้เลย แล้วก็ อันนี้กัน โอเคนะได้ทำการ save เรียบร้อยแล้ว นินจา เห็นฉากอย่างนี้นึกว่าจะสนุกนะฮะแต่พอไปเล่น ก็หนุก กำกระมัง นะครับ โอเค ไม่ต้อง โอเคแค่นี้เราก็ทำ skin เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมนะครับใครอยากทำ
อย่าลืมนะครับ
เยี่ยมเลยใครอยากทำเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้
skin เอล skin ใช้ของ skin ค้าเปิด
นะฮะ skin ครับนิวกาวของเว็บนิวกาว นะครับโอเคบ๊ายบายเจอกัน
มีท็อตเหรอ
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน Minecraft แล้วผมรับบทเป็น คุณ yaranaika เอ้ยคุณอาเบะดิเออคุณ yaranaika ที่ท่านรู้จักกันดี นั่นเอง วันนี้ เราจะมา <laughs> ตุ๋ยเย็บ เยอะเลยเยอะเลยอ่ะ
อามาตุยเจ็บ
เยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยฮาละตุยเจ็บ
อยู่ไหนกัน
อย่าอย่าไหนไกล
เฮ้ย แม่งเอ้ย
พอเบื่อมันแก่ไป
โอ้ยมาชาเกะ
ดินดีกว่าดินดีกว่า
อะไรนะ
ดินดีกว่า
โอ้ยรถเขียนยังไงคุณจะได้ระเบิดเป็นรถ
บ้าเหรอ เฮ้ยโพ ภูมิขัดขัด
อ่ะนะครับและ Jeb เราจะต้องตายอย่างอนาถเนื่องจากที่ว่า skin ปลอมเอ้ย ไอ ดี ปลอมใช้ไม่ได้ได้แค่ ไอ ดี แท้เพียงเท่านั้น
อ๋อเขียนยังไงอ่ะ
แล้ววันนี้เราจะมาลงโทษเขากัน
ยังไม่บอกโอ้ชั่วโมงเลยเนาะเขียนยังไง
อันนี้แค่ระดับแรก
ได้ไหม
อู้ เฮ้ยไม่แรงไปหน่อยเหรอเสียงใจแอน
ไม่แรงเลย
เป็นไอ เป็นไอทีพีแล้วกัน
และระดับที่สอง จัดไปเพื่อน
เฮ้ยภูมิเราเห็นเจฟอย่างนี้เราว่าเรา ฆ่าเจฟแบบง่ายๆแบบพิมพ์คิวมันไม่ง่ายกว่า
โอ้
เป็นอย่าง
มด
เราต้องทำระดับหนึ่ง
โว้ย
ตุ้ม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  เชฟมีว่า เรียบร้อย Jeb ได้ถูกฆาตกรรมโดย
เล่นแล้ว
creeper นอนกับ yaranaika ไม่เกี่ยวกัน
เลิกเลิก